สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้เรื่องราวดีๆที่ผมจะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันก็คือเรื่องราวของดาราคนหนึ่งครับซึ่งเป็นดาราที่ทำความดี หลังจากที่เราเสียเวลากับดาราที่ทำเรื่องให้เราไม่สบายอกสบายใจกันหรือทำเรื่องเสียเสียหายหายให้เกิดขึ้นในสังคมไทยมามากแล้ว เราควรจะให้ความสำคัญกับดาราที่ทำความดีและทำประโยชน์เพื่อสังคมจริงๆสักทีครับอเล็กเรนเดลติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้โรงพยาบาลที่แรกในไทยอเล็กเรนเดลใช้ชีวิตทำงานในกองถ่ายละครเป็นที่รู้จักในฐานะคนมีชื่อเสียงตลอดมา แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็เติบโตและมีชีวิตควบคู่ไปกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะทูตสันถวไมตรีแห่งโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยคนแรกกับมุมมองในการแก้ปัญหาและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนด้วยเยาวชนและระบบการศึกษา หลังจากที่เจ้าตัวทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำงานด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาประเทศไทย ศูนย์การเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนมานานกว่า 7 ปี มันดีจริงนะ การคิดโซลาร์เซลล์ในโรงพยาบาลแห่งแรกในประเทศไทย พลังงานทางเลือกทำให้ประหยัดค่าไฟสามารถเอาไปซื้อเครื่องมือแพทย์ได้ พัฒนาความเป็นอยู่ของคนที่เข้ามาใช้บริการได้ อาจเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ใครสักคนต้องเสียคนรักของตัวเองไป สร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจพลังงานสะอาดและสร้างความยั่งยืนทางการเป็นอยู่ ดีใจที่ได้เดินทางมาโรงพยาบาลจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาและได้เห็นสิ่งนี้ ผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเราจะได้เห็นแบบนี้ทั่วประเทศไทยขอให้เป็นอย่างนั้นนะติดตามโปรเจกต์การระดมทุนเพื่อสร้างโซลาร์เซลล์ให้โรงพยาบาลทั่วประเทศเร็วๆนี้ เราว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนับสนุนนะ ขอบคุณคุณหมอสุพัฒน์ ฮาสุวรรณกิจผู้ริเริ่มความคิดนี้ให้กับประเทศเรา นอกจากนี้การที่เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างและความสามารถในการเล่าเรื่องสิ่งแวดล้อมจะช่วยเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการสร้างพลังที่อาจช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมการทำงานกับสื่อและเยาวชนของเขา จะช่วยฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน คือบางครั้งถ้าเราเอาเวลามานั่งหวงความเป็นนักแสดง ความเป็นดารา มาหวงแบบห้ามใช้ตัวเรา ผมว่ามันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราลดลงมาสักนิดนึง แล้วเราอยากจะใช้ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์ มันก็น่าจะเกิดประโยชน์ต่อสังคม เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม นี่เป็นเรื่องราวของดาราที่น่ายกย่องและสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง ที่เขาเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทำงานเพื่อประโยชน์ของสังคมอย่างแท้จริง เราทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุนแนวความคิดของดาราคนนี้ที่ไม่ใช้ความมีชื่อเสียงของตัวเองไปหากินในทางที่ผิดต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ